เรามาพูดถึงอาการนะคะ แล้วก็ความทุกข์ทรมานของคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนกันค่ะ หลายคนอาจไม่เข้าใจค่ะว่าคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเขามีความทุกข์ทรมานอย่างหนักยังไงนะคะ เราลองนึกภาพค่ะว่าน้ำกรดจากกระเพาะอาหารของเราค่ะ ไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารตลอดเวลาเลย น้ำกรดเหล่านี้ค่ะ จะทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางทรวงอกนะคะ ซึ่งจะเป็นการรบกวนนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างมากๆ อาการที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็สร้างความทุกข์ทรมานได้แก่ แสบร้อนกลางทรวงอกอย่างรุนแรงนะคะ บางคนเนี่ยก็คิดว่าเป็นโรคหัวใจเลยค่ะ จุกเสียดบริเวณลิ้นปี่ตลอดเวลานะคะ ทำให้ไม่สบายตัว มีรสเปรี้ยวในปากค่ะ บางรายก็มีอาการเหม็นเปรี้ยว จนทำให้เกิดภาวะปากเหม็นค่ะ มีอาการเรอบ่อยค่ะ ทำให้รู้สึกเป็นที่เขินอายนะคะ ในที่สาธารณะ รู้สึกเหมือนมีก้อนติดคอตลอดเวลาค่ะ ความทรมานที่จะกระทบกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็อย่างเช่น นอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะกำเริบนะคะ ตอนช่วงเวลาที่เรานอนราบค่ะ กินอาหารไม่อร่อยค่ะ เพราะว่าเราต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้ มีความเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ เพราะว่าเราต้องออกไปทำงานนอกบ้าน บางคนนะคะเป็นหนักถึงขั้นมีอาการซึมเศร้าเลยนะคะ ถ้าคุณค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีอาการแบบนี้นะคะ อย่ารอที่จะต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อปรึกษาและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ ปัจจุบันค่ะ มีอาหารแล้วก็มีวิธีการรักษานะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติค่ะ